วันนี้มาดูใบชะมวงกันนะคะ ใบชะมวงอ่อนๆ แตกใบอ่อนเต็มเลยนะคะ เข้าฤดูฝนแล้วนะคะ อันนี้เป็นสารให้ความเปรี้ยวในน้ำผักผลไม้ปั่นของชาวสุขนิยมได้เลยนะถ้ามีสิ่งนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่ เสาวรสหรือว่าใส่มะนาวกันแล้วนะ อันนี้เห็นไหมคะโอ้ใบชะมวงเต็มเลย ใบชะมวงนี้ของดีเลยนะ เขาค้นพบเนาะมีงานวิจัยค้นพบสารชื่อชะมวงโอนเลยนะ แก้ปัญหาเขาทำการทดลองว่าแก้ปัญหาเรื่องของช่วยรักษามะเร็งปอด มะเร็งปอดแล้วก็กลุ่มมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้ดีนะคะ ก็เป็นผักพื้นบ้านนะคะบางคนก็เอาใบสดไปแกล้มเวลากินกับน้ำพริกให้มันเปรี้ยวๆไปอย่างนั้นนะคะบางท่านก็ไปทำอะไรนะเขาเรียกอะไรนะหมูชะมวงใช่ไหมคะแต่ว่าของชาวสุขนิยมเราเอามาทานสดนะคะเอามาปั่นเอามาลงในน้ำผักผลไม้ปั่นก็ได้เป็นผักด้วยแล้วก็ได้เป็นสารให้ความเปรี้ยวทดแทนพวกมะนาวนะช่วงนี้มะนาวแพงนะคะก็ปลูกไว้ เนี่ยค่ะต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่แบบมีพอทานตลอดละเห็นไหมคะ นี่ ให้ดูนะคะ ดีมากๆแล้วก็ช่วยลดความอ้วนด้วยนะ <laughs> ช่วยลดความอ้วนวิตามินซีสูงลิฟเลยนะใครอยากผิวสวยนะแก่ช้าๆนะอันนี้เลยนะ มีสารต้านแก่นะเต็มไปหมดเลยนะในชะมวง เวลาเราเอามาใช้นะคะปั่นเราก็จะเอาใบที่เป็นสี ส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนี่นะคะแล้วก็ เข้มขึ้นไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะเนี่ยประมาณสักใบประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เด็ดไปนะคะคือถ้าทานคนเดียวเนี่ยบอกได้เลยว่า2-3 ยอดก็เป็นอะไรที่พอแล้ว <laughs> นะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็ได้ความเปรี้ยวแบบประมาณ1แก้วนะพอแล้วนะแต่วันนี้เราทานกันหลายคนเดี๋ยวปั่นโถใหญ่หน่อยแล้วก็อ่ะเติมอีกหลายยอดนิดนึง นะคะแล้วก็พอฟังคุณสมบัติเป็นไงโอ้โห นะคะ ผิวดีต้านมะเร็งด้วยนะโอ้โหดีไหม แล้วก็ช่วยระบายด้วยดังนั้นเราก็เอาสลายใบเลยทีเดียว นะคะแต่ถ้าใบมันเริ่มแก่แล้วนี่ไม่เอานะคะมันจะยิ่งแบบ อะไรนะแต่ความเปรี้ยวยังอยู่แต่มันจะเริ่มอะไรนะมันเป็นกากเยอะอะค่ะ นี่ตึม นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะคะลองดูนะถ้ามีที่ปลูกทิ้งไว้อะน้องเขาไม่เปลืองที่เยอะหรอกนะแล้วก็ได้ประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ